ธิบาย ทีนี้ก็มาถึงพระพุทธคุณบทสุดท้ายแห่งวรรคนี้ <laughs> คือบทที่70มีพระบาลีว่าวสิปฺปตฺโต แปลว่า ผู้ลุถึง ซึ่งความมีอำนาจ เหนือกิเลส แต่ความสำคัญก็ว่า มีอำนาจเหนือกิเลส วสีแปลว่า อำนาจหรือผู้มีอำนาจ ปัตโต ก็ถึงแล้ววสิปฺปตฺโตถึงความมีอำนาจ นี่ถามว่าเหนืออำนาจมีอำนาจเหนืออะไรก็เหนือกิเลสเหนือจิตเหนืออารมณ์ ซึ่งมองเห็นได้ด้วยกันทุกคน ยกตัวอย่างว่า มีอำนาจเหนือกิเลส สำหรับพระพุทธองค์แล้ว ก็คือความไม่มีกิเลสนั่นเอง ถ้าจะพูดว่าพระพุทธองค์มีอำนาจเหนือกิเลสที่มีอยู่ในพระองค์มันก็เป็นเรื่อง บ้าบอเกินบ้าบอ เพราะว่าพระองค์ไม่มีกิเลส แล้วจะมีอำนาจเหนือกิเลสที่ไหนอีกแล้ว นั้นความมีอำนาจเหนือกิเลสของพระองค์ก็คือความไม่มีกิเลส โดยอัตโนมัติ พูดภาษาธรรมดาก็ไม่เป็นทาสของกิเลส ทีนี้ก็มีอำนาจเหนือจิต ข้อนี้พอจะพูดได้แม้สำหรับพระองค์เองพระองค์มีอำนาจเหนือจิต เพราะว่าทรงฝึกฝนมาแล้วชนะจิตโดยประการทั้งปวงแล้ว ความมีอำนาจเหนือจิตนั้นก็มีอยู่ตลอดเวลาเพราะว่าเดี๋ยวนี้สิ่งที่เรียกว่าจิตก็ยังมีอยู่ มีพระสัมมาสัมโพธิญาณควบคุมจิต เรียกว่ามีสัมโพธิ นั่นแหละเข้ามามีอำนาจเหนือจิต แทนกิเลส เมื่อยังเป็นปุถุชนอยู่กิเลสมันมีอำนาจเหนือจิต เดี๋ยวนี้ ก็มี สัมโพธิ คือโพธิที่ถูกต้องแล้วนะมามีอำนาจเหนือจิต ซึ่งคนธรรมดาก็จะต้องถือหลักอย่างนี้ จะต้องให้ความรู้มีอำนาจเหนือจิต จะให้กิเลสมีอำนาจเหนือจิตเลย ที่อีกข้อหนึ่งที่ว่ามีอำนาจเหนืออารมณ์ อารมณ์นี่คือรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์มีอยู่6อย่าง เคยเล่าเรียนมาแล้วก็รู้จักดีแล้วว่าอารมณ์นั่นคืออะไร คำว่าอารมณ์แปลว่าที่น่วงเหนี่ยวของจิต จิตนี่มันจะน่วงไปหาอารมณ์มันจะเกาะอยู่ที่อารมณ์ สิ่งนั้นได้ชื่อว่าอารมณ์เพราะว่าเป็นที่น่วงเหนี่ยวของจิต รูปก็ดีเสียงก็ดีกลิ่นก็ดี รสก็ดีโผฏฐัพพะก็ดีธรรมารมณ์ก็ดีเป็นที่น่วงเหนี่ยวแห่งจิต ทั้งที่เป็นอิทธารมณ์และอนิฏฐารมณ์ ถ้ามันเป็นอิทธารมณ์มันก็หน่วงเหนี่ยวเพื่อให้รักให้เอาให้เกิดกามตัณหาภวตัณหา ถ้ามันเป็นอนิฏฐารมณ์จิตนั้นก็อดไม่ได้ที่จะน่วงเหนี่ยวมาสำหรับโกรธสำหรับเกลียด สำหรับจะคิดฆ่าทำลายเสีย ซึ่งควรจะจัดไว้ในพวกวิภวะตัณหาเพื่อจะทำลายมันเสีย ถ้าจิตมีอำนาจเหนืออารมณ์ ก็หมายความว่า รู้จักอารมณ์นั้น ว่าเป็นสังขารว่าเป็นมายาว่าเป็นอะไรที่ ถือเอาไม่ได้ ความสมบูรณ์แห่งสติ ทำให้ มีอำนาจเหนืออารมณ์ นี่คือคำอธิบายของคำว่า ลุถึงความมีอำนาจ บาลีมันมีเท่านั้นนะ เพียงแต่ว่าเหนือกิเลสเหนือจิตเหนืออารมณ์นี่เป็นคำอธิบาย ที่ประกอบให้ชัด ว่ามีอำนาจ หรือรู้ถึงซึ่งความมีอำนาจ ถ้ามีอำนาจเหนือสิ่งเหล่านี้แล้วก็เรียกว่ามีอำนาจทั่วจักรวาล พระองค์ทรงมีอำนาจทั่วจักรวาล มีอำนาจเหนือกิเลสเหนือจิตเหนืออารมณ์ เพราะในจักรวาลมันก็ไม่มีอะไรนอกจากอารมณ์ ข้อพึงปฏิบัติเกี่ยวกับพระพุทธคุณข้อนี้ ระลึกนึกถึงพระองค์ผู้ทรงมีอำนาจเหนือสิ่งทั้งปวง สิ่งทั้งปวงไม่มีอำนาจที่จะครอบงำจิตของพระองค์ และจะเรียกว่าอะไร จะเรียกว่าผู้หลุดพ้นมันก็ถูกที่สุดแต่มันจะยังน้อยเกินไปก็ได้ นี่พระพุทธองค์เป็นผู้ทรงมีอำนาจ เหนือทุกสิ่ง แล้วก็มีความศรัทธาความเชื่อความเลื่อมใสไม่คืนคลาย ระลึกนึกถึงอยู่เป็นประจำระลึกนึกถึงความเป็นอย่างนี้หรือความที่ควรจะเป็นอย่างนี้อยู่เป็นประจำถ้าระลึกนึกถึงความเป็นอย่างนี้ของพระองค์ ก็คือระลึกถึงพระองค์ และจะเอามาสำหรับเรา เพื่อประโยชน์แก่เราก็ระลึกนึกถึงด้วยเหมือนกัน คือระลึกถึงอยู่เป็นประจำว่าจะ ได้สิ่งนี้จะต้องได้สิ่งนี้ มีระลึกถึงเมื่อมีอันตราย ระลึกไปในทางว่าเราต้องมีอำนาจเหนืออันตราย อันตรายชนิดไหนก็แต่เมื่อเรา ปรับปรุงจิตใจ ในภายในดีแล้วเราจะมีอำนาจเหนืออันตราย ที่ว่าทำตามพระองค์ในการน้อมนำพระคุณมาสู่ตน นี่ก็หมายความว่า มีอำนาจเหนืออารมณ์หรือเหนือจิต เหมือนอย่างพระองค์เข้าแล้วเข้าบ้างแล้ว มันก็ไหว้ตัวเองได้ นี่ทำอะไรทูลถามพระองค์ก่อน จะทำจะพูดจะคิดจะตัดสินใจ จงกระทำไปด้วยการชนะหรือชนะต่ออารมณ์ กำลังพ่ายแพ้แก่อารมณ์อยู่นะอย่าไปกล้าคิดกล้าพูดกล้าทำหรือกล้าตัดสินใจอะไรมันจะผิดโดยประการทั้งปวง และมันจะนำผลร้ายมาให้ ท่านทำใจคอยเป็นปกติอยู่เหนืออำนาจของอารมณ์เป็นต้นแล้วจึงทำจึงพูดจึงคิดจึงตัดสินใจอะไรเถิด ที่ว่าละอายเมื่อล้มเหลว หมายความว่าเราพ่ายแพ้แก่อารมณ์ ทำสิ่งเลวทรามเลือประมาณก็ทำได้ถ้าพ่ายแพ้แก่อารมณ์ ก็เสียใจละอาย ไม่เป็นสาวกของพระองค์เลย ตรวจสอบในลักษณะประเมินผลอยู่เสมอว่าอย่าให้ พ่ายแพ้แก่อารมณ์ได้ วันนี้พ่ายแพ้ไปในเรื่องอะไรพรุ่งนี้อย่าให้พ่ายแพ้เลย วันนี้มันทำอะไรผิดพลาดไปด่าใครเขาแล้วก็พรุ่งนี้อย่าต้องมีเลย มันเป็นผลของการ ตรวจสอบ ตนเอง ตามหลักแห่งพระพุทธคุณข้อนี้อยู่เสมอ ที่อารมณ์ทั้งหลายมันมีมากมันเป็นที่ตั้งแห่งความรักความโกรธความเกลียดความกลัวความเศร้าโศกความ อิจฉาริษยาอะไรมันมีมากมาย ไปดูเอง สรุปความว่าการปฏิบัติ7ประการนี้ เป็นคำพูดสั้นๆ ว่าเรา อยู่เหนืออารมณ์ คือเราไม่เป็นทาสของอารมณ์ ไม่เป็นทาสของอารมณ์6พยางค์สั้นๆก็พอแล้ว บทช่วยจำเป็นคำกลอนสำหรับพระพุทธคุณข้อนี้ก็มีว่า โอ้พระองค์ จอมมุนีวสีปัต สามารถตัด เชื้อกิเลส เป็นเหตุถอน พระองค์ออกจากอำนาจดัสกร ที่เคยร้อนกลับหายกลายเป็นเย็น คำบางคำจะมีปัญหาแก่บางคนเช่นคำว่าวสีปัต มันก็ย่นก็ ย่อมาคือว่าแปลงมาหรือว่า ปรับรูปใหม่นะ มาจากคำว่าวสิปัตโตวสิปปัตโตเนี่ย วสิปก็คือวสีปัตตะปัตโตมันอย่างเดียวกันเราจึงได้คำสั้นๆสละสลวยว่าวสีปัต ถึงซึ่งวสี พระองค์เป็นจอมมุนีวสีปัต สามารถตัดเชื้อกิเลสนี่ก็ตัดอนุสัย เป็นเหตุให้ถอนพระองค์ออกมาจากอำนาจ แห่งดัสกรคือข้าศึกข้าศึกก็คือกิเลส ที่เคยร้อนก็หายไปเหลืออยู่แต่เย็น เพราะอำนาจแห่งความเป็นวสีปัต จะมีอำนาจเหนือ อารมณ์ นี่พระพุทธคุณ วรรคที่7บรรยายมา อย่างครบถ้วนแล้ว ทั้งวรรคนี้มีพระปัญญาคุณอยู่สองคือวยากรโน และวิปัสสี มีพระบริสุทธิคุณอยู่หกคืออริโยสติมาอนัตถินโตโนอปนโตอาเนโช และวสิปปตโต มีพระคุณรวม อยู่สองบทคือภาวิตัตโต และปฏิปัตโต ประมวลทั้งวรรค นี่แล้ว ก็ได้เป็นพระพุทธคุณที่อาจจะอ่านติดต่อกัน และสรุปลงในบทสั้นๆว่า ทั้งมีพลังทั้งตั้งมั่นทั้งขันแข็ง ทั้งส่องแสงสัตว์ทั้งหลายได้มองเห็น ธรรมที่ซึ้งถึงได้ทุกประเด็น ความลำเค็ญเศร้าโศกวิโยคไกล ความหมายชัดไม่ต้องอธิบาย ขอสรุปท้ายด้วยการรวม พระพุทธคุณทั้ง10 บท มาอ่าน ให้ท่านทั้งหลายกระทำอนุสติกันที่ตรงนี้อีกสักครั้งหนึ่งว่า พระพุทธคุณวรรคที่7ทั้ง10 บทนั้นมีใจความดังต่อไปนี้ โอ้พระองค์ทรงสัมมยาว่าอริโย พระสัมมาสัมโพธิญาณกล้าตัดกิเลสเหตุแห่งวัฏ เต็มอัตรา ไม่มีค่า ศึกใดเหลือเชื่อต่อไป โอ้พระองค์มีพระองค์อบรมแล้ว มีสันดานผ่องแผ้วจากอนุสัย ทุกบารมีเต็มล้น จนพระทัยวิมุตติไกลจากวัฏวนพ้นว่ายเวียน โอ้พระองค์ทรงสมยาว่าปฏิบัติ เพราะลุถึงธรรมสัตว์ สุขเสถียร กองกิเลสสูญกระใสไม่เบียดเบียน ทุกเกษียณเป็นนิพพาน การนิรันดร์ โอ้พระองค์ทรงเผยอรรถอย่างชัดแจ้ง ซึ่งความลับรุนแรงแห่งทุกขันธ์ ให้หมู่สัตว์สลัดได้ไม่ติดพัน ได้พากันพ้นโศกโลกวิไล โอ้พระองค์ทรงพระนามสติมา เพราะเหตุว่ามีสติเต็มวิสัย อวิชชาไม่อาจจูสู่พระทัย ทุกน้อยใหญ่ไม่อาจเกิดกวนกมล โอ้พระองค์ทรงสมยา วิปัสสี ความตื่นมีในความหลับไม่สับสน กิริยาบทใดๆไม่มืดมน พระทศพลญาณมีทุกวี่วัน โอ้พระองค์ทรงสัมมยาอนาภินัต น้ำพระทัยไม่ตระวัด ไม่เหหัน ไม่แฟบฟุบหุบเหี่ยวเพราะเกี่ยวพัน อารมณ์อันไม่อภิรม ระทมใจ โอ้พระองค์ทรงมีกมลจิตไม่อาจฟุ้งแต่สักนิด ในทุกวิสัย ความยั่วยุแห่งอารมณ์ระดมใส่สักเท่าไรใจไม่ฟู อยู่อย่างเดิม โอ้พระองค์ทรงสัมมยาว่าอาเนต เหยื่อกิเลสสักเท่าไรมาใส่เสริมน้ำพระทัยไม่หวั่นไหวไม่ถูกเติม ไม่ลดเพิ่มแต่สักนิด จิตถาวร โอ้ องค์พระจอมมุนีวสีปัต อำนาจตัดเชื้อกิเลสเป็นเหตุถอน พระองค์ออกจากอำนาจดัสกร ที่เคยร้อนกลับหายกลายเป็นเย็น สรุปว่า ทั้งมีพลังทั้งตั้งมั่น ทั้งขันแข็ง ทั้งส่องแสงสัตว์ทั้งหลายได้มองเห็น ธรรมที่ซึ้งถึงได้ทุกประเด็น ความลำเค็ญเศร้าโศกวิโยคไกล เป็นอันว่า พระพุทธคุณในรูปแบบที่เรียกว่าอุบาลีพุทธคุณร้อยบท อาตมาได้นำมาวิสัชนาแล้ว ถึงวันนี้ 70 บท ในลักษณะอย่างนี้ แล้วก็จะได้วิสัชนาต่อไปจนกว่าจะครบ ทั้ง100 บท บัดนี้การบรรยายก็ เป็นการสมควร แก่เวลาแล้ว ก็ขอยุติการบรรยายในวันนี้ไว้ เป็นโอกาสให้ พระคุณเจ้าทั้งหลายได้สวดบาลี คณะสาธยายในบทธรรม อันเป็นเครื่องกระตุ้นเตือนใจ ให้ขยันขันแข็งในการปฏิบัติ ในพรหมจรรย์นี้ สืบต่อไป